กราบสวัสดี FC สู่หูสุขคน ครับมื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟบ้านเทศบาลฟ้าหยาดนะครับยี่สิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบั้งที่หนึ่งสามอันตรายนะครับได้สามร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สองนะครับแปดสิบเพียงหายเจ้านะครับบั้งที่สามนครฟ้าหวนนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่นะครับเซียโอทาไซนะครับสี่สิบ หกสิบได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ห้านฤเบศนะครับแปดสิบ สิบวิได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกแอดเทวดานะครับบั้งที่หนึ่ง แปดสิบ ยี่สิบห้าเจ้านะครับบั้งที่เจ็ดนะครับเพชรลำพูนะเพชรลำพูนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่แปดนะครับที่ว่าก่อนมาบอกจอนสี่สิบ เจ็ดสิบได้ร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้านะครับจอมอภินิหารนะครับผมว่าแล้วนะครับจะเป็นของไฟแอบแสบของลุงหลอดนะครับจอมอภินิหารนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สี่ร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบนะครับหวดทองคำนะครับเพียงสามสิบได้สามร้อยสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบเอ็ดโบสวิศวะนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบสองน้องจูเนียร์นะครับสามสิบ หกสิบได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนะครับนครเสาเล้านะครับห้าสิบเพียงสี่ร้อยได้สามร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับที่ว่าก่อนมาบอกจอดสามสิบห้า หกสิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบห้าไล่บินสิงห์น้องบวบนะครับสี่สิบห้า เก้าสิบห้าได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกนะครับจอมพินิหารนะครับยี่สิบ ห้าสิบได้สี่ร้อยสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเจ็ดแอดเทวดาสองช่างไม่ตีได้สี่ร้อยสามสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบแปดนะครับต่อทองคำนะครับสร้างบอตีได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบนะครับบั้งสันติสุขสี่สิบห้า แปดสิบได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดโกแก่นะครับสี่สิบ แปดสิบได้สามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองก้องคาสโนวานะครับยี่สิบ หกสิบได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามสิรินภานะครับผมยี่สิบ หกสิบได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับคนเมืองมะนะครับเพียงยี่สิบได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้านุ่มมหานะครับยี่สิบ ห้าสิบได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบหกนะครับเสียมีชัยนะครับเพียงยี่สิบได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดกาขาวนะครับสิบ สี่สิบได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดนะครับเพชรพลังหนุ่มนะครับสามสิบ แปดสิบได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมอ่ะดีใจน้ำผู้พกผู้หมานผู้เข้าถึกนะครับผมผู้ประมาณก็สู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ